เปิดตัวแบบปังๆไปเลยจ้า ซีรีส์ที่นางเอกรายล้อมไปด้วยหนุ่มๆทรง bad ทรงเข้มถึง 4 คน กับเรื่องนี้เลยเชี่ยวฉู่ คือบอกเลยนะคะว่านี่คือซีรีส์ที่รวมนักแสดงระดับพระเอกไว้มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโจวอี้หราน ทั้งเซียวเทียน หวังรุ่ยชาง แต่ว่าพระเอกจริงๆของเรื่องนี้นะคะ ก็คือโจวอี้หรานค่ะ ที่มาประกบคู่กับนางเอกเฉินตูหลิง ก็บอกเลยนะว่าเรื่องนี้เฉินตูหลิงคือสวยทรงพลังมากๆนะคะ คือคนเนี่ยก็สวยอยู่แล้วนะ แถม costume ยิ่งส่งกันเข้าไปใหญ่ โดยเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของบุตรีท่านแม่ทัพค่ะ ที่ต่อสู้กับโชคชะตาของตนเอง เพราะเธอเนี่ยไม่อยากเป็นหมากในเกมการชิงอำนาจนะคะ แถมเป็นคนจุดประกายพระเอกให้ขึ้นมายิ่งใหญ่ คือเราเนี่ยก็จะได้เห็นโจวอี้หรานนะคะ ในลุคที่มีความกร้าวใจดุดันเท่ๆ บอกลาลุค cute ๆใสๆไปได้เลยจ้า คือลุคนี้ของโจวอี้หรานเนี่ยเปรียวตั้งตารอมากๆนะคะ แล้วจากทางที่ Official ได้มีการปล่อยโปรโมทออกมานะคะ บอกเลยว่าน่าดูมากดูมีความเข้มข้นสุดๆอ่ะ โดยเรื่องนี้นะคะ เปิดกล้องแล้วนะ อดใจรอกันหน่อยนะคะ ไหนใครรอเรื่องนี้อยู่บ้าง คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเปรียวไว้นะ จะได้ไม่พลาดซีรีส์สนุกๆ ข่าวคราวบันเทิงโดนๆค่ะ